หนึ่งสองสามสวัสดีค่ะพวกเรากุ๊ก
สวัสดีค่ะพวกเรากุ๊ก
กุ๊กกิ๊บ
วันนี้นะคะ พวกเราก็จะมา reaction TREASURE Web Drama อี พี สุดท้ายแล้ว สุดท้ายแล้วจริงๆ อี พี ที่ แปด เป็น อี พี สุดท้ายในวันสุดท้ายของปีเหมือนกันของปี สองพันยี่สิบเอ็ด
อี พี ที่แล้วเฉลยปมฮารุโตะที่ว่าฮารุโตะก็ตายไปเมื่อสิบปีที่แล้วใช่ไหม แล้วอาทิก็ยังอยู่ในล็อกเกอร์ ก็ยังไปไหนไม่ได้ แล้วก็โหวตกันว่าจะให้ฮารุโตะไปหรือว่าจะให้ฮารุโตะทำยังไง แล้วจองอูก็เป็นพ่อแม่ พ่อแม่ พ่อหนุ่มขี่ม้าขาวมาช่วยฮารุโตะ
อี พี เจ็ดที่มันค้างไว้ที่อาจารย์แบบจำฮารุโตะได้ใช่ไหมว่าแบบฮารุโตะแบบตายไปแล้ว แล้วก็ผลักฮารุโตะอะทุกคนมันไม่ได้ปะก็ไม่รู้ว่ามันจะจบแบบ happy หรือว่ายังไงหรืออะไรคืออยากใจร้ายกับฮารุโตะมากเลยทุกคน
เฮ้ย ตอนนี้คือจะดูสดนะเนี่ย มาดูกันว่า อี พี เนี้ยจะกี่นาที แล้วก็จะคลายปมหมดหรือเปล่า แต่มันตอนจบมันก็ต้องคลายหมดอยู่แล้วเนาะ แต่ปมมันเยอะมากเลยอะเราคิดว่า <laughs> น่าจะนานอยู่นะ ครึ่งชั่วโมงได้ไหม
ก็เราก็จะมาดูกันนะคะว่า วาย จี เนี่ยจะเฉลยปริศนาต่างๆที่เราแบบสงสัยมาแบบกันเยอะไหมแบบหมดไหมเคลียร์ไหมมาดูกันเลยค่ะ
야, 너네도 알고 있었어? 알고 있었냐고 이 새끼들아!
โอ้โห
이 새끼들 진짜.
แกโกรธอะไรมา
잘 들어. 오늘부터 우리 반에 저 하루토라는 애는 없어.
왜 그래?
선생님, 그치만.
김도영, 하루토 책상 빼놔. 그리고 하루토한테 말 걸거나 하루토 이름 말하는 사람 있으면 바로 나한테 보고해.
야.
알겠어?
โอ้ my god ทำไมต้องโกรธ
교사 지시 불이행으로 징계 내릴 거니까.
ขนาดนั้นอะ
하루토, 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 하루토.
ทำไมต้องขนาดนั้นด้วยอะ
왜 그래, 선생님.
ครูก็เดินออกไปเหมือนแบบสั่งเฉยๆ
โอ้ไม่นะ โอ้โอ้โอ้ไม่ค่ะโดยอง
เหรอ
하루토, 일단 나가자.
야, 윤재호!
อืม
그대로 가면 선생님한테 얘기할 거야.
เฮ้ยมา ตะคอกใส่ใจฮยอก
โดยองทำไมแก ร้ายได้ขนาดนี้
고삼한테 징계가 얼마나 치명적인지 몰라? 특히 너 같은 일등한테.
โอ้ my god แจฮยอง
เออใจฮยอกคือแบบ
ด้วยความเป็นเด็กเรียนนะเนาะ
ลุงยามโดนไล่ออกเหรอ
ลุงยามโดนไล่ออก
아드님 일 공론화 시키기 전에 스스로 그만두시라고요. 안 그러면 학교에서 망신 당하고 쫓겨나게 되실 겁니다. 그렇게 할까요?
ขู่โคตร
ฮารุโตะต้องรู้สึกผิดแน่เลยอ่ะเหมือนแบบเป็นต้นเหตุที่พ่อแบบโดนไล่ออกปะ
ดูใส่ตาน้องเขาดิมันเศร้ามากเลยอ่ะ
อืม
준비요.
โอ้โหดูยองมองแรงมาก
ขู่
ใคร
คือแบบ
โดยองทำไมกันไร
จะไปกล้าคุยด้วยเนี่ย
โดยองคือแบบ
อ่ะ
ฉันอยากจะ ไม่อ่ะ
โอ้โห
แล้วทุกคนก็เมิน เมินฮารุโตะ
ท่อนนี้เสียงของฮารุโตะปะ
เรากลัวจะถูกลงโทษเหรอ
โอ้ยไม่ โอ้สงสารฮารุโตะ
แกฉันสงสาร
อืม โอ้โห แรงมากอาซาอิแกเดินเมินอย่างนี้เลยเหรอ มันคอตกเลยเห็นไหมเนี่ย
มาหาฉันมาฮารุโตะ
กลัวอะไร โอ้ยใจฮโย ความหวังหมู่บ้าน
แต่ใดๆคือแจฮยอกคือแบบแสนดีจริงอะแบบแสนดีมากคือไม่ได้อวยแต่คือแบบเขาแบบแสนดีจริงอะ
ความเป็นเด็กเรียนมันค้ำคอ
แบบ อืม
나는 괜찮아 이런 말도 나는 괜찮다 그 어떤 주문도 이젠 다 거짓말이란 걸 알아. 눈물이 흐르면 소리 내어올게. 이 밤이 길어
ไม่ทำไมรู้สึกโป่งอะโป่งโป่งใสเขาเรียกว่าอะไรโปร่งแสงหรือโปร่งใสอะ
ไม่ถึงหายไปวะ คือพอไม่มีใครสนใจแล้วมันจะค่อยๆหาย
แก เขาจะหายไปแล้วเหรอ
ค่อยโปร่งใสแล้วก็หายไป
โย
게 말해
เขาจะลบฮยอนซอกกันวะ
ยาซอกเห็นด้วย
โอ้ย โอ เอส ที อันนี้คือ
봤 지?
รู้สึกเศร้ามาก
투명 해지는 거. 뭐?
อืม
뭐 했을까?
จงฮวานแกต้องกลับตัวกลับใจนะ
แล้วฉันก็ร้องไห้อีกแล้วจ้ะ
ขอร้อง
เออ
อันเดโอ้ยหายไปอ่ะ
อ่า ฮารุโตะหายไปแล้ว
윤재혁, 윤추, 이정현, 최현석.
ฮารุโตะฮารุโตะ ฮารุโตะไงฮารุโตะ
โอ้ยชื่อมันหายไปอ่ะ
다들 쓸데없는 생각하지 말고 수능 얼마 안 남았으니까 준비 잘하고 있어.
ฉันแบบ อยากจะตีครูอ่ะที่แบบมันไม่ไหวอะไรแล้วอะ
너도 안 보이지?
없어진 건가?
เนี่ยดำหล่อจัง
뭐가?
아,
โดยอง
아니야.
น่ากลัวมาก
สักหน่อยไหม
คือฉันไม่โอเคกับโดยองเลยเอาจริงๆปะคือแบบ
หน้าห้องอะไรวะเนี่ย
어, 오랜만에 보네?
다시 열심히 해야지, 작업.
왜? 뭐 또 이상한 소리 들어봤어?
응? 사라져 있는데? 사라져 있어?
โอ้ยชื่อไฟล์ขอโทษเหรอ
ฮะ
ฮารุโตะทำจริงเหรอ
แสดงว่าฮารุโตะทำมาดิ
อุ้ยขอโทษยายดำอ่ะ
แล้วทำไมฮารุโตะถึงทำ แม่เป็นหนูหนูวิ่ง
뭐 지? 응?
ฉันฉันไม่ฉันไม่ยืนมองหรอกกันกูวิ่งแล้ว อ๋อฮยอนซอกหนาว อุ้ย ปิดหน้าต่างให้น่ารัก
ร้องไห้ทำไมเนี่ย
แม่เขาก็ยังเป็นห่วงแกด้วยนะ
แต่ฉันก็วิ่งเหมือนกันเอาจริง
แล้วแกดูดูแกทำดิโดยองกับซันเซงนิมอ่ะ
오늘은 바로 매운 라면 먹방. Let's get it.
나도 먹 고 싶어. ไอคนดูมันก็อะไรมันจะเป็นอะไรกับผีเหรอ
เอารูปหลังหน่อย
โว้
อันนี้เป็นกูกูก็วิ่งเหมือนกันค่ะ
เฮ้ย ทำไมมันหดหู่อย่างนี้เนี่ย อี พี นี้เนี่ยฮะทำไมมันจะจบแบบแบบนี้เหรอฮะ
โอ้ยไม่มีนากิโอ้ย แม่
ใจใดๆคือ
อันอันนี้ก็ดูอบอุ่นแต่แต่มันก็
ใจยอกหล่อมาก คือ
หลอนอยู่
มาก
อย่าหายไปนะ
ไม่มีฮารุโตะหรอ ที่มันเขียนว่าฮารุโตะเอ้ยโดยองเอ็กฮารุโตะสักอย่าง ไม่มีหน้าฮารุโตะ
แจยอกโดยอง
만족해?
เออพอใจเปล่า
뭘?
พอใจยังอะ
뭘 말하는지 알잖아. 이건 아무래도 주인이 갖는 게 맞는 것 같다.
อ๋อฮารุโตะเป็นคนไทย
너네도 한땐 친구였더라.
반장,
응.
같이 사진 찍자.
아, 나 셀카 어색한데.
아, 여기 봐, 여기 봐, 여기 봐.
치, 치즈.
เป็นรูปที่ฮารุโตะถ่ายเรา
หายไปจริงๆเหรอ
อืม
선생 님 안 돼
สรุปว่าโยชิไม่เรียก แต่ครูเป็นคนเรียกมา โอ้โห
다들 얼른 들어가.
เดี๋ยวกูทุบแม่ง
누 구신데요?
그건 네가 알 거 없고 방해되니까 얼른 들어가.
ย่าเหรอย่าโยชิเหรอย่าหรือยายวะแม่ไม่ใช่แม่มั้งยายย่าอันเด
들어가시죠.
หมอผีใช่ไหม
ไอ้ครูนี่ก็น่าทุบเหมือนกันเนาะ
โยชิเธอต้องอยู่กับย่าเธอนะ
ทำไมต้องทำถึงขนาดนี้อ่ะ
ฮารุโตะไม่ใช่ผีไม่ดีนะ ครูช่วยสืบหาความจริงนิดหนึ่ง ก่อนที่จะโยนไปความผิดให้ผี
ไม่โอเคเลย
여기네.
뭐, 뭐가요?
여기에 깃든 거라고 귀신의 영이.
อัฐิ
ไม่ใช่วิญญาณร้ายซะหน่อยอะทำไมต้องไล่ด้วยอะ
잘도 숨어 있었네, 그럼.
เขาไม่ใช่วิญญาณร้ายอะป้า
이놈.
아니 이, 이게 지금 와.
깨뜨려야 지방량이 떨어져 나가지.
안 돼. 어, 안 돼.
แม่มันคือที่เก็บกระดูกใช่ไหม เคยเป็นเท่า
아이고 고생했다. 아이고 많이 많아서 고생했다. 아이고 많이 많아서 이제 어떻게 하냐. 아이고 죄송으로 가.
ปีศาจร้ายเลยเหรอแม่แม่
ไม่ใช่ปีศาจละไม่เอาอันเด
ไม่ใช่
하루토는 잡기가 아니에요.
ขอบคุณจอง
대박정우.
ที่พูดแทนฉัน
너 미쳤어? 저리 비켜 임마!
하루토는 우리 친구예요.
โอ้ my god
ใช่ใช่ใช่
จบ
맞아요
이렇게 보내서 안 된다고요.
김준규 너까지.
맞아.
징계 주셔도 상관없어요. 그까지 일 등보단 하루토가 더 중요하니까.
단체로 미쳤구나 너네.
โอ้โหใจฮยอก
어?
หล่อยังเท่อีก
정 신 차려 이 자식들아. 저딴 건 너네한테 해만 끼친다고 알아?
아니요. 사실 그 반대예요.
맞아요. 하루톤 우리를 챙겨준다고요. 그러니까 이 젠 저 희가 지 켜줄 거예요.
마 슈 와 하 얀 서ก็คือตอนแรก
하루토
하루토 하루토 아니야?
อ๋อคือพอเหมือนไม่มีคนมาแบบปฏิสัมพันธ์ด้วยมันก็ค่อยๆหายไปหรอก แล้วพอมีคนแบบปฏิสัมพันธ์ด้วยก็กลับมาทึบแสงอีกรอบนึง
อาซาฮิหล่อนะ
<laughs> ไม่รู้จะกะอะไร
노영아, 제발.
เรายองทำอะไรอีก
เลยยองนะคะจากรูปประมาณสามสี่รูปนางเหมือนใจอ่อนนางเหมือนกลับใจ
미안해.
เนี่ยแน่
말해.
โหสายตาจีฮุนอะ
이게 무슨
하지마.
안 돼.
안 돼, 할머니.
할머니 안 돼. 제발.
ตกข้ามโยดองเอ้ยโดยองขอโทษโดยองไปเลยอะ
허락해주세요. 루토랑 같이 있을 수 있게.
졸업할 때까지만요. 부탁할게요.
네.
อืม
이주.
อ่าชื่อกลับมาแล้ว
ชื่อฮารุโตะกลับมาแล้ว
최현석.
네?
เอ้ย
ขอใจทำไม
그리고
ขอใจทำไม
ฮารุโตะ
하루토.
네.
그렇게 하루토는
โอเค
다시 우리 일상으로 들어왔고
โอ้โหเรื่องยิ้มหวานใช่เมื่อกี้ฉันเห็นนะ
나 이거 아니 너가 먹어야 된다니까? 먹어. 내가 보면 안 돼. 주지 말라.
อุ้ยซองอุนกับฮารุโตะนั่งด้วยกัน
어차피 다 남길 거잖아.
어?
먹어도 돼.
가능?
โอเคอะชอบ
우리도
แบบแย่
귀신과 인간의 공생 방법을 나름 터득해가고 있었다.
เออ
ยูนิฟอร์มเลยเท่ๆเหรอ
여러분 잠시만요.
ก็คือยูทูบเบอร์
야 하루토 나와.
เออ
น่ารักนะ
반응 대박 나겠는데?
เอ้ย
야, 예.
ก็ไว้แกขอโทษฮารุโตะยัง
ดีกันฉันก็ดีใจ
이거 맨날 십 년째 나오던 문제야.
โอ้ฉลาด
꼭, 꼭 외워, 알겠지?
ฉลาดด้วย
꼭.
그리고 그 공생은
ฉลาด
뜻밖의 이득을 주기도 했다.
นอนยังไงให้หล่อขนาดนั้นงงใจมากเลย
คือแบบผีตกใจน่ารักมากคือแบบอยากมีผีเป็นของตัวเองบ้าบอคือแบบอืมอืมอืม
그리고 시간은 약속대로 흘러가
เอาเรียนจบแล้ว
จบมหก
다 함께 졸업식을 올리게 되었고
แต่เราจบชีวิต
야, 얘들아! 사진 찍자, 사진!
그렇게 하루토는 평생의 한을 풀고 하늘나라로 떠났다.
โอ้ยไปสวรรค์
모두에게 잊지 못할 학창시절을 선물한 채.
나는 괜찮아 이런 말도
เออ
จบแล้ว
나는 괜찮다 그 어
โอ้ยจบ
สรุปแฟน
떤 주 문
ดีฉันก็ดีใจอ่
แฟนจุกยูก็คือ
도
ะ
이젠 다 거짓 말이란 걸 알아.
ไม่เฉลยจ้ะ หรอ ใช่ไหม
눈물이 흐르면
แต่จบแล้วเหรอ โอ้ไม่อยากให้จบเลยอ่ะ โอ้มาเหมือนรีบตัดจบเนอะ แบบว่าบางปมมันก็ยังไม่คลายเลยเด้อแม่ ปมอะไรมั้งวะมีปมอะไรมั้งวะ มิ้มไม่มีปมอะไรมั้งวะ
เสียดายอะแปด อี พี เองอะอยากให้มีแบบ หนึ่งชั่วโมงสิบหกตอนเป็นซีรีส์จริงๆอะ
สรุปแฟนแฟนจุนกยูก็คือไม่เฉลยจ้ะ หรอ ใช่ไหมแต่ทุกอย่างก็ happy ค่ะทุกคน แล้วฉันก็ต้อง เสียน้ำตาก็โอเคนะแต่คือแบบปมแต่ละ แต่ละอันน่ะคือแบบไม่คลายว่าแบบผีที่แกล้งอะ แกล้งตั้งแต่แรกคือใคร
เอาจริงๆอะเราคิดว่ามันจะเฉลยทุกปมเลย แต่มันก็อย่างน้อยมันก็จบ happy ending ทำไมถึงต้องไปแกล้งเดโมเยดำด้วย อันนี้ก็ไม่เข้าใจ แล้วก็ไม่เข้าใจตรงผีที่แกล้งแจฮยองให้มันเป็นผมยาวๆ แล้วก็มีปากกาสีแดงๆอะ อันนั้นก็ไม่เข้าใจว่าอันนั้นคือฮารุโตะจริงๆหรอ แล้วฮารุโตะทำทำไม ทั้งๆที่นางอะดูรักเพื่อนมากเลย ก็อย่างที่บอกคือนางคอยดูแลเพื่อนตลอด แล้วก็ไปปริศนาชากีของจุนกยูตอนแรกอะมันทำให้ดูเหมือนน่าสงสัยไอตอนที่ ที่แล้วแล้วอะ แล้วนางก็ไม่เฉลยให้ฉันว่ามันไม่มีอะไรหรืออะไรอย่างเงี้ยเออแต่ก็ขอบคุณที่ทุกคนขอให้ฮารุโตะเรียนจบก่อนเพราะว่านางก็คาใจเรื่องนี้ฝังใจเรื่องนี้แล้วนางอยากเรียน
แต่ก็ยังดีที่แบบ จบดีอ่ะ <laughs> ขอบคุณมากๆนะวายจีที่มันไม่ sad แบบ bad end อะอย่างปมเรื่องชากีปะหรือว่าชากีมันก็อาจจะไม่มีก็ได้ เพราะว่าเมื่อ อี พี ไหนอะที่จีฮุนจีฮุนเจอแต่ว่าจริงๆแล้วจีฮุนไม่ได้เจอ
หรืออาจจะมีภาคต่อไปจ้ะ อ่ะน่ะเราก็ต้องมาลุ้นกันว่าวายจีจะมีภาคต่อไปไหมก็ วันนี้ก็ หดหู่ เศร้ามีความสุข happy โอเคก็คือวันนี้ก็ อี พี นี้ก็คือแบบ อี พี สุดท้ายก็คือรวมทุกความรู้สึกเลยจ้า
ตอนแรกๆอ่ะเราชื่นชมมากเลยนะแบบซีนดราม่าซีนเศร้าๆอ่ะเว็บดราม่าเรื่องเนี้ยทำให้ดีมากเลยโดยรวมๆแล้วเว็บดราม่านี้คือชอบนะเพราะว่าโคตรสนุกเลยอะที่ตามหาคนที่เป็นผีอะ สนุกมากเรื่องเหมือนเขียนบทได้แบบค่อนข้างที่จะซับซ้อนแล้วก็โยงไปโยงมาเยอะอยู่แต่ก็อยากให้เฉลย ปมที่เราพูดไปเมื่อกี้ด้วยที่เราสงสัยคือเราอาจจะคิดมากไปเองแต่ที่จริงมันก็ควรเคลียร์ปมนี้ด้วย รวมๆก็โอเคค่ะดีชอบชอบชอบเพราะว่า เพราะว่าเราชอบ นักแสดงนำด้วยแหละ
โหเว็บดราม่านี้คือแบบทำดีมากๆอ่ะก็ TREASURE อะคือแสดงดีมากๆแล้วก็นักแสดงสมทบแล้วก็ซนเซงนิมคือแบบ จัง ขอบคุณ วาย จี ที่สร้างอันนี้ขึ้นมา ขอบคุณ TREASURE ที่ทำงานหนักเพื่อเรา ขอบคุณทีมงานทุกคน แล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่ยังดู reaction เราจนมาถึงใน อี พี สุดท้ายนี้ อยู่ดู reaction ของกรุ๊ปกิฟยูนิตรีแอค ของเราตลอดไป ไม่ต้องตลอดไปก็ได้แต่ว่าเรื่อยๆ
สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะ Happy New Year นะคะ แล้วก็ก็ขอให้มีความสุขกับปี สองพันยี่สิบสอง นะ รวมถึงเราด้วย ก็โอเคไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย
ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ อี พี สุดท้ายแล้วนะทุกคน กด subscribe กดไลค์ด้วยนะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ